เป็นบรรยากาศนะฮะในสนาม K&P นะฮะ อันนี้เป็นก้นของสนาม นักกีฬาก็นั่ง นักกีฬาเต็มวันนี้ประมาณ30 คน สนุกสนานเนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวเราจะนำกล้องไปตั้งที่สนามชั้นบนนะได้เห็นบรรยากาศกันเต็มๆ4สนามสนามที่นี่มี5สนามครับ สนามนี้เป็นสนาม ข้างบน นะสนามดาดฟ้า สนามนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีคนมาซ้อมตี สนุกสนุกนะก็ใช้น้อยหน่อย4สนามข้างล่างเนี่ยจะใช้เยอะ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะดูภาพรวม ของสนามที่นี่ วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะอากาศดีนะฝนตกด้วย นะ เนี่ยพยายามไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวบรรยากาศนะอันนี้ถ่ายให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเราลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่าครับ ให้เห็นเป็นรูปเกมด้วย นะ ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวไปถ่าย เซตของโอ